คำสอนเกี่ยวกับชัยชนะตอนที่ 5 โดยมากอุปสรรคต่างๆเป็นเรื่องหยุมหยิมเล็กน้อยไม่มีสาระแต่มักจะรับเข้ายึดถือเป็นอารมณ์กวนใจให้เดือดร้อนไปเองจนถึงให้ทอดทิ้งความดีถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ใช่เป็นความฉลาดแต่เป็นความเขลาของเราเองและทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าเป็นผู้แพ้ส่วนการชนะนั้นก็ไม่ได้ประสงค์ให้ชนะในทางก่อเวรแต่มุ่งให้เอาชนะตนเองคือชนะจิตใจใฝ่ชั่วของตนและเอาชนะเหตุการณ์แวดล้อมที่มาเป็นอุปสรรคแห่งความดีเพื่อที่จะรักษาและเพิ่มพูนความดีของตนให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป